ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับนะไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับสำหรับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีมีนนะครับก็นะครับดาวตัวตนเรานะครับก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวการงานเรานะครับก็คือดาวพฤหัสนะครับเราจะเรียกว่าตนุกับกัมมะเนาะที่แปลว่าการงานเนี่ยตอนนี้ไปรวมกันอยู่ในเรือนของราศีพฤษภก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ย ข้องแวะเกี่ยวเรื่องของสังคมหรือคนหมู่มากการงานเราก็ข้องแวะเกี่ยวเรื่องของสังคมและคนหมู่มากเดี๋ยวเรามาดูซิว่า องค์พ่อนะครับไพ่พระศิวะเนี่ยท่านจะแนะนำยังไงนะครับเกี่ยวเรื่องของ การเข้าสังคมกับมิตรสหายกับเพื่อนฝูงนะครับทำยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค ได้ไพ่35นะครับนะ คือไพ่นี้นะครับนะก็เป็นดาว เจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวพระอังคารเนาะ นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสนะครับก็เป็นในลักษณะของการงานนะครับซึ่งลักษณะประมาณนี้เนี่ยก็นะครับต้องบอกว่านะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับลักษณะของการเข้าสังคมหรืออะไรประมาณนี้ให้คุณเน้นในเรื่องของ เกี่ยวเรื่องของการงานที่มีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับการที่เราได้ไพ่คู่สมพลเนี่ย นะครับดาว3กับดาว5เนี่ยเขาเรียกเป็นคู่สมพลคือการร่วมมือกันนั่นหมายถึงว่าคุณจะทำงานอะไรยังไงเนี่ยมันจะต้องคุยกันในเรื่องของผลประโยชน์อะไรให้มันชัดเจนนะครับเช่นคุณช่วยงานเขานะอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันว่าอ่ะงานนี้ผมช่วยคุณนะงานหน้าคุณช่วยผมนะไม่ใช่แบบเป็นงานฟรีหรืออะไรยังไงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะอย่าลืมว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันนี้เป็นวันพุธที่ผมคุยนะหรือผมเจรจาเนี่ยเป็นวันพุธ ซึ่งวันพุธวันนี้ดาวอังคารเนี่ยท่านจะกลายเป็นการกินี นั่นก็หมายถึงว่าการกินีเนี่ยมันแปลว่าจุดแลกเปลี่ยน นะจุดแลกเปลี่ยนจุดเจรจาจุดคุยจุดอะไรกันเนี่ยที่มันเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์เรื่องอะไรประมาณนี้ต้องเอาให้มันชัดเจนนะก็คือมันเป็นลักษณะของการเป็นบุญคุณเป็นอะไรกันเนี้ยก็ว่ากันไป นะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะทำงานฟรีหรืออะไรยังไงมันก็ไม่ได้นะครับด้วยความที่ดาวอังคารเนี่ยเป็นการกินีมันก็ต้องมีผลประโยชน์หรือมีแลกเปลี่ยนอะไรให้มันชัดเจนเพราะอย่างนั้นเนี่ยเราจะกลายเป็นลักษณะเหมือนเราถูกหลอกใช้หรืออะไรประมาณนี้นะครับกับสังคมกับเพื่อนฝูงยังไงก็นะครับให้ระมัดระวังไว้ตรงนี้นะให้ชัดเจนนะครับนะเพราะเนี่ยมือรูปนะดูอย่างมือเราถือไฟอ่ะ มันหมายถ้าเกิดเราพลาดเพิดอะไรทีมันก็จะยุ่งนะให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดู นะครับปัญหาและอุปสรรคกันนิดนึง นะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ นะ ตอนนี้ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวปัญหาและอุปสรรคนะครับในเมื่อปัญหาและอุปสรรคตอนนี้นะครับตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไปเนี่ยนะครับท่านไปอยู่ในเรือนของในราศีกุมเนี่ยนะครับนะตั้ง13ถึง28เนี่ยอยู่ในเรือนของวินาศก็แสดงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะศัตรูเนี่ย จะทำให้คุณมีปัญหานะ ศัตรูเนี่ยเขาเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยจะทำให้คุณมีปัญหาในเมื่อจะทำให้คุณมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวเราดูซิว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับองค์พ่อท่านจะแนะนำนะครับ ช่องทางยังไงให้เราบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ16นะครับก็คืออริส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจาก อย่าลืมนะว่าดาวอาทิตย์เนี่ย ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอริอยู่แล้วที่แปลว่าอุปสรรคอยู่แล้ว นะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเพื่อนอีกแล้ว นะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะในราศีตุลเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณเนี่ย นะครับปัญหาต่างๆเนี่ยจะเกิดจากความใจดีใจอ่อนนะครับจากการถูก ด้วยความที่ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยท่านเป็นคู่สมพล นะครับคือการร่วมมือกันเนี่ยคุณเนี่ยก็มีเกณฑ์นะครับที่จะโดนเพื่อนโดนคนใกล้ชิดเนี่ยออกแบบประมาณว่า ออกไปก่อนนะเดี๋ยวใช้ทีหลังนู่นนี่นั่นก็คือให้ความหวังในลักษณะต่างๆเนี่ย ผมมองว่านะครับลักษณะประมาณนี้เนี่ยคุณควรที่จะ คือถ้าเกิดเพื่อนฝูงหรืออะไรยืมตังค์ก็ควรจะเอาแบบว่าถ้ามันเยอะนะหมายถึงว่ามันเยอะมันเป็นหลักแสนหลักหมื่นอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นหลักร้อยหลักพันเนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสให้ได้ก็ให้ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามันมากกว่านั้นเนี่ยควรจะทำเป็นเรื่องของสัญญาทำจะเป็นเรื่องของ เอกสารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะให้มันชัดเจนดีกว่า นะครับให้มันชัดเจนให้มัน อะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับมันจะได้แบบว่า ไม่มีปัญหาเพราะว่าตรงนี้ไพ่เนี่ยชี้2ใบแล้ว นะ2ใบแล้วที่ชี้ในลักษณะที่แบบว่ามีเกณฑ์ที่จะโดนสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดเนี่ยนะครับทำให้ มีปัญหานะครับยังไงเรามัดระวังไว้หน่อยนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงินกันนิดนึง นะครับ ดาวพระอังคาร นะ ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับแล้วก็เป็นทั้งดาวความสำเร็จเนี่ยโอเคตอนนี้ไปอยู่ในเรือนของในราศีเมถุนเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระไปพันธุเนี่ยอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินจากการศึกษาอะไรเงี้ยโอเคอยู่แล้วแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะผลักดันพร้อมที่จะสนับสนุนเนี่ยนะครับให้คุณเนี่ยขึ้นหน้าที่การงานให้ขึ้นตำแหน่งนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะเรียนรู้อะไรศึกษาอะไรได้ง่ายได้รวดเร็วนะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่จะเสริมยังไงนะครับนะให้เรายิ่งรวยยิ่งเฮงยิ่งปังนะควรจะทำยังไงนะครับได้ใบ62 60นะครับโอเค ดาว6เนี่ยนะครับท่านเป็น ก็ต้องบอกวันนี้วันพุธเนาะ นะครับวันนี้วันพุธดาวศุกร์เนี่ยท่านเป็นมูละที่แปลว่าความมั่นคง นะครับหลักฐานเนาะแสดงว่าการเงินการทองของคุณเนี่ยนะครับจะเกิดจากหนึ่งเลยก็คือจากหลักทรัพย์นะครับที่คุณสามารถแปลสภาพเป็นเงินเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยได้ นะและพยายาม คำว่าสหชาติเนี่ยแปลว่าสังคมที่พอจะมีความมั่นคง นะครับอะไรที่แบบการันตีได้นะครับเชื่อถือได้อะไรประมาณนี้นะครับคุณสามารถที่จะร่วมทำทุนหรือค้าขายหรืออะไรเงี้ยได้แต่คนที่แบบว่า อะไรไม่ค่อยดีเครดิตไม่ค่อยดีอะไรคุณก็อยู่ห่างๆนะครับนะเพราะบางทีเนี่ยพวกนี้เขาจะเอาเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินเรื่องของทองอะไรเงี้ยมาล่อเรา นะครับมาล่อเราบางทีแบบออกแบบแนวชักจูงในลักษณะแบบแรงจูงใจอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจะทำให้เราเองเนี่ยอาจจะหลงนะครับแล้วอาจจะผิดพลาดได้นะยังไงก็สุดแท้แต่เนี่ยนะครับเราก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า ควรจะทำอะไรก็ให้มันมีหลักฐานหลักเกณฑ์อะไรที่มันชัดเจนแบบออกแนวแบบ มันมีเกณฑ์ที่เราจะเจอประเภทพวกร่วมหุ้นร่วมทุนแล้วเป็นแบบพวกเสือมือเปล่า นะครับหรือบางทีออกแนวมิจฉาชีพเลยก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับบางทีเราเองเนี่ยนะครับจะต้อง ดูให้ดีนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับที่จะทำให้เงินทองของเราเนี่ยเพราะอย่าลืมว่าหา ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะและมันเป็นมูละที่แปลว่ามั่นคงในวันนี้นะก็หาคู่สัญญาหรืออะไรที่เกี่ยวเรื่องอะไรเนี่ยที่เขามีเครดิตถ้าเป็นเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องดูว่าหน้าที่การงานดีเงินโอเคอะไรมั่นคงแล้วก็ทำสัญญาอะไรให้มันมั่นคงไว้นะในกรณีที่มันเยอะนะเป็นหลักล้านหลักแสนหลักหมื่นอะไรประมาณนี้แต่หลักร้อยหลักพันก็ไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเพื่อนนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของครอบครัว เรื่องของคู่ครองกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะนะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะครับครอบครัวนะครับหรือบรรยากาศที่บ้านที่ทำงานเนี่ยแหละ แล้วอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยในราศีกันเนี่ย นะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนิ นะที่แปลว่าความรักคู่ครองหรืออะไรประมาณนี้นะอ่ะนะครับก็อยู่ตรงนี้นานนะครับนะ คู่ครองนะครับปัตตนิไปลาภะเนี่ยช่วงนี้เนื้อหอมนะครับแล้วก็เรื่องของพันธุไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะครับก็เนื้อหอมก็ได้รับการผลักดันสนับสนุนจากครอบครัวนะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะครับอยู่ตรงนี้ ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่า นะครับไพ่เนี่ยจะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับเกี่ยวเรื่องของครอบครัวเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับว่าจะเป็นลักษณะประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะอ่ะ นะครับก็ได้96นะครับนะ96นะครับสังเกตไหมว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะสัมพันธ์กับดาวสหชะทั้งนั้นเลยเนี่ย สหชะทั้งนั้นเลยนะผมโอ้โห เรื่องสังคมเรื่องอะไรนี่ต้องเอาให้ดีนะอ่ะถ้าเป็นเรื่องของคู่ครองหรือแฟนหรืออะไรประมาณนี้นะครับด้วยความที่ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ นะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้คนที่เป็น คู่ครอง ที่มาจากเพื่อนกันมาก่อน หรือรู้จักกันมาก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีด้วยความที่มีดาวเก้าเนาะเขาเรียกเป็นดาวศรัทธานะครับเป็นดาวศรัทธาเป็นดาวความเชื่อนะครับต้องมีความให้เกียรติกันนะครับมีศรัทธาในกันแล้วก็นิสัยหรือจริตอะไรเนี่ยนะครับไปด้วยกันได้นะครับเข้ากันได้อย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะคบหากันได้อะไรประมาณนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่า มีแต่สิ่งดีๆให้กันนะครับนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีพวกเพื่อนฝูงหรือสังคมเนี่ยเขาจะคอยแนะนำนะครับแนะนำคนดีๆเข้ามาอะไรเข้ามานะครับเพื่อก่อร่างสร้างตัวก็มีเกณฑ์นะครับที่คนที่บ้านนะครับหรือเพื่อนฝูงหรือพี่น้องเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับแนะนำคนให้มารู้จักหรืออะไรประมาณนี้แต่ก็นะหลักเกณฑ์เลยก็คือว่าด้วยความที่สัมพันธ์กับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน สหชาก็คือว่าต้องไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันนิสัยคล้ายๆกันนะคุยกันรู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะครับก็เอาประมาณนี้ถ้าเรารู้สึกอึดอัดหรือเราจะต้องแบบว่า ไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเราจะต้องแบบโอ้โห วางท่าหรืออะไรประมาณนี้ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะพยายามเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดถ้าเราได้ใครในช่วงนี้มาที่เราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะคบได้ยาวนานนั่นเองนะครับนะอ่ะ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูนะครับดาวพระศุกร์กันนิดนึงก็นะครับเป็นเรื่องของ เพื่อนฝูงนะครับเพื่อนฝูงโดยตรงเลยนะครับดาวพระศุกร์นี่เป็นเพื่อนของเพื่อนฝูงโดยตรงเลยนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับ ก็สหชะเนี่ยทับลักษณ์ อันนี้ดีอยู่แล้วนี่สหชะแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงนะแต่ถ้าเกิดบังเอิญปีนี้นะครับสหชะเราเป็นกาลกินีระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงเพราะว่า มรณะไปทับลักษณ์ด้วยก็ส่วนใหญ่จะกุ้มหรือเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังก็เกิดจากเพื่อนฝูงนั่นแหละ เพื่อนฝูงสังคม นะครับหรือคนรู้จักหรือคนสนิทนะครับนะแล้วก็ให้ระมัดระวังพวกมิจฉาชีพพวกอะไรต่างๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามาจากเรือนมรณะด้วยนะครับก็ให้ระมัดระวังหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับ นะครับโอ้โหได้ไพ่31นะ ไพ่31นี่ก็คือส่วนใหญ่เพื่อนจะนำปัญหามาให้นะ ราศีมีนนี่ต้องบอกว่าจะสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงจะสังคมเยอะมากเลยนะไพ่เสริมเรื่องนี้เยอะนะยังไงระมัดระวังหน่อยนะครับดาว3เนี่ยเป็นดาวการเงินและปีวันนี้ผมอัดนะวันพุธเนี่ยดาว3เป็นกาลกินีไง กาลกินีมันแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายอ่ะและดาวหนึ่งอ่ะมาจากราศีสิงห์มาจากเจ้าเรือนอริก็แสดงว่าตัวของคุณเองเนี่ยจะมีเพื่อนฝูงหรือสังคมที่ เขาลำบากหรือเดือดร้อนหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเข้ามานะบางครั้งก็เป็นปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องคดีความเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นั่นแหละนะครับก็คือก็อย่างที่เราคุยกันมาหลายๆใบนั่นแหละก็คือ ถ้าจะยืมตังค์หรืออะไรก็ต้องดูดีๆนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยมี เขาเรียกมีศักยภาพคืนให้เราได้ไหมนะคือถ้ามันหลักมันล้านเป็นหลักล้านหลักแสนหลักหมื่นอะไรประมาณนี้มันก็ต้อง ถ้าเอาตรงๆนะมันก็ต้องรอบคอบนิดนึงอ่ะนะครับแต่ถ้าเป็นหลักร้อย หลักพันนี้ยังพอไหวนะแต่ถ้ามันมากกว่านี้เราก็ต้องมีการวางแผนนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราลำบากได้เนี่ยไฟท่วมตัวเลยเนี่ยนะครับนะ ทำหลับตาเป็นไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะ ครับแต่ว่าด้วยความที่มัน คือขึ้นชื่อว่าเพื่อนอะ สังคมบางทีเพื่อนยังพอได้นะแต่บางทีมันเป็นพี่น้องไงมันเป็นพี่น้องมันแบบ ท้องเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยนะเขาก็จะนำเรื่องนำเรานำปัญหานำอะไรมาให้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า โอเคเข้ามาปรึกษาในเรื่องของอะไรที่ไม่ต้องเสียเงินเราก็ช่วยได้เต็มที่นะแต่ถ้าอะไรมันเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองยังไงอยากจะให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยโอเคเพราะว่าไพ่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีอ่ะนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปก็นะครับดาวพระเสาร์เนาะ นะครับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับ ลาภผลเนาะที่เราเรียกว่าลาภะ ลาภะ ลาภะแปลว่ารายได้2รายได้3โอกาสความโชคดีอะไรต่างๆก็ตกเรือนวินาศนั่นแหละก็คือเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงโชค นะครับหรือถูกคนเบียดเบียนถูกคนแย่งผลงานถูกคน อะไรอ่ะหักหลังอะไรประมาณนี้นะก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะถือว่าไม่โอเคนะครับดาวเสาร์ตกเรือนวินาศเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ซ้ำๆซากๆมันเป็นเรื่องที่โดนแล้วโดนอีกอะไรประมาณนี้นะครับก็คือทำให้เราเสียโอกาสเสียลาภผลเสียอะไรประมาณนี้ค่อนข้างจะเยอะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมยังไงป้องกันยังไง นะครับได้ไพ่5 2ก็ใช้ดาว5เป็นดาวสติปัญญาเนาะแล้วมันมาจากดาวเจ้าเรือน มรณะด้วยนะครับเนี่ยโทษที มาจากดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยที่แปลว่าการงาน แล้ววันนี้ดาวพฤหัสเป็นเดชเดชแปลว่าความรู้ความสามารถที่มันลึกซึ้งเนาะ นะครับแล้วก็ด้วยความที่ดาวจันทร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะในราศีกรกฎก็แปลว่าพลิกแพลงนะคิดสิ่งใหม่ๆคิดอะไรประมาณนี้ นะครับคือจะทำอะไรจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงเนี่ยคุณต้องรู้ลึกรู้จริงนะอย่าใช้ความโลภนำทางนะไพ่ก็มาบอกประมาณนี้เนาะนะครับด้วยความที่ดาวจันทร์เป็นดาวปุตตะแปลว่าความคึกคะนองด้วยนะครับถ้ากับว่าไอ้ตรงเนี้ยเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่ลาภผลหรือผลประโยชน์เนี่ยมันจะเกิดจากความเสียหายที่เราเนี่ยนะครับมีความโลภเข้ามานะหรือคิดอะไรไม่รอบคอบนะครับหรือบางทีแบบแนวความคิดแบบไปตายเอาดาบหน้าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือไม่เอา อะไรที่เราไม่มั่นใจอะไรที่มันเสี่ยงเราก็อยู่ห่างๆหลีกๆเลี่ยงๆนะครับไพ่ก็มาเสริมประมาณนี้ต้องใช้สติค่อนข้างมากแล้วดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุ นะครับจะทำอะไรยังไงปรึกษาคนที่บ้านปรึกษาคนในครอบครัวนะครับเพราะว่าเวลามันเสียหายอะไรเงี้ยนะครับมันจะมี มันจะมีความลำบากเนาะดอกบัวเนี่ยเหมือนปัญญานะครับเนี่ยนั่งสมาธิหลับตาเนี่ยทั้งคู่เลยนะครับทั้งองค์พ่อองค์แม่เลยนะครับนะก็ปรึกษาคนในครอบครัวก็จะช่วยได้ปัญหาต่างๆลาภผลโออะไรประมาณนี้ก็อย่าโลภแค่นั้นเองนะอ่ะมาสุดท้ายนะครับราหูดาวเจริญวินาศเนาะ นะครับวินาศเนี่ยแปลว่าความเสียหายนะครับวินาศไปไหนวินาศถึงตัวนั่นก็หมายความว่าเราอ่ะมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเสียหายค่อนข้างจะเยอะนะค่อนข้างจะเยอะเลยยังไงยังไงต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งวินาศทับลักษณ์เนี่ยนะแปลว่าสิ่งไม่คาดคิดสิ่งไม่คาดฝันเนี่ยนะครับจะทำให้เรา มีปัญหานั่นเองหรือความประมาทเลินเล่อนะครับประมาณนี้หรือความรู้เท่าไม่ถึงการหรือที่เขาเรียกว่าไร้เดียงสาอะไรประมาณนี้นะครับ นะหรือความกล้าเสี่ยงกล้าลองอะไรต่างๆจะทำให้เรามีปัญหาลุ่มหลงอะไรแบบนี้จะทำให้เรามีปัญหานะครับเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไร นะครับ3 4กล้าพูดนะครับกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะต้องกล้านะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาว เป็นกาลกินีวันนี้แหละ นะครับมันแปลว่าจุดเสียส่วนใหญ่แล้วมันก็ถ้าพลาดเนี่ยมันจะเสียเรื่องของเงินนะครับเพราะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินส่วนดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคู่นะครับเป็นดาวคู่เป็นดาวแฟนเป็นดาวครอบครัวนั่นหมายถึงว่าบางครั้งนะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องอะไรประมาณนี้เพราะพันธุเนี่ยดาวพุธเนี่ยมันจะหมายถึงบรรยากาศในบ้านบรรยากาศในครอบครัวหรือที่ทำงานอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับและด้วยความที่ดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยเขาเป็นคู่ปากเสียง นะครับนั่นหมายถึงว่าเวลาคุณจะทำอะไรเนี่ย อะไรที่มันเกิดในครอบครัวของคุณเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะมีลักษณะนิสัยแบบขี้เกรงใจอ่ะ คือเป็นคนที่ขี้เกรงใจพอเราเป็นคู่ขี้เกรงใจปุ๊บเนี่ยบางครั้ง นะครับมันก็ทำให้แบบเป็นลักษณะเหมือนน้ำท่วมปากนะคือคุณก็ต้องซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวคุณเองแหละถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้โอเค ได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดสิ่งนี้มันไม่โอเคแล้วคุณยังแบบ ยังทนน่ะอะไรประมาณนี้มันจะทำให้มันมีปัญหานะเนี่ยให้กล้าพูดเนี่ยไฟออกจากปากเนี่ยให้คุณกล้าพูดให้กล้าตัดสินใจแล้วปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมันจะไม่มีปัญหาเพราะว่าแน่นอนน่ะในพื้นดวงราหูทับลักษณ์อย่างเงี้ย มันแบบบางครั้งมันจะเจอเรื่องไม่คาดคิดไงแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนกล้าพูดกล้าตัดสินใจกล้าเรียกร้องสิทธิเสรีภาพอะไรของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเองเนี่ยสามารถผ่านพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไปได้นะครับอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจที่จะเรียนวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพผมก็เปิดสอนทุกวันนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการ นะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ